รู้จักกับเจ้า AI ที่ชื่อว่า Midjourney นะคะ หลายคนอาจจะเคยใช้แล้วหรือว่าสนใจนะคะ อยากที่จะใช้ตัวนี้เนี่ยสร้างเงินสร้างรายได้นั่นเองนะคะ ผ่านเจ้าตัว AI นะคะ Midjourney นะคะ เดี๋ยววันนี้ก็มาแนะนำเลยค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ การทำภาพกราฟิกสวยๆนะคะ ขายเป็นผลงานนะคะ บนลายเสื้อผ้าหรือว่า Print on Demand นั่นเองค่ะ ไปเริ่มรู้จักตัวนี้
ตาม step นี้นะคะ อันดับแรกเราก็ slash นะคะ แล้วก็ imagine นะคะ เราก็จะได้ prompt มาแบบนี้นะคะ แล้วเสร็จทีนี้เราก็จะเขียน text ที่เราอยากได้ลงไปนะคะ อันนี้ผิดนะคะ text ที่เราอยากได้ค่ะ เป็น unicorn นะคะ multi color นะคะ บลาบลาบลาเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคอนเซปต์นี้จะออกมาหน้าตาเป็นไง ก็กด enter ไปนะคะ แล้วตรงนี้นะคะก็จะมีการเด้งขึ้นมาเรื่อยๆนะ เพราะว่าเราอยู่ในหน้านะคะ ที่มีคนอื่นใช้งานอยู่ด้วยนะนั่นเองนะ เราก็อันนี้ก็คือหน้าโปรไฟล์ก็คือรูปที่เราได้ทำการกด save หรือว่ากด create ไว้นั่นเองเนาะ ก็จะมารวมกันอยู่ที่นี่นะคะออยู่ในหน้าโปรไฟล์ของเรานะคะะเดี๋ยวเราจะเลือกเซฟรูปเขาแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกเซฟรูปเขาเนาะอ่ะก็นี่เลยนะคะ ก็คือมีสัญลักษณ์อยู่ตรงนี้นะคะ เห็นไหมเป็นรูปเซฟแบบนี้เนาะ ก็กดแล้วก็เซฟนะคะ เราเราจะเอาไปใช้งานต่อไปใส่ข้อความหรือว่าเอาไปลงบนเสื้อผ้าก็คือเรียบร้อยได้เลยนะคะ ไฟล์ภาพเนี่ยอาจจะไม่ได้อ่า quality ดีมากมากพอนะ ใครจะไปทำให้ภาพชัดในโปรแกรมอื่น แบบนี้ก็ได้เหมือน quality ของภาพนิดนึงนะคะ พิมพ์ได้ปรับ quality ของ original นะคะที่เป็น หนึ่งพันยี่สิบสี่ นะคะปรับเป็นอีกเท่าหนึ่งนะคะ ก็คือเป็น สองพันสี่สิบแปด นะคะ ก็ตอนนี้ไฟล์ภาพนะคะ ก็มีความคมชัดกว่าเดิมนิดนึงนะคะ ก็เท่าตัวนะคะะสังเกตอาจจะไม่สามารถสังเกตเห็นจากได้ชัดนะ เดี๋ยวพิมพ์ขอดูอ่ะมันจะมีความแบบอ่ะประมาณนี้แหละ แต่ว่านะเราดูในส่วนของ detail ก็ได้นะอ่ะดู detail ภาพต้นฉบับที่ดาวน์โหลดมานะคะ กับภาพที่พิมพ์เอาไปทำการเพิ่มคุณภาพของรูปนะคะ ก็เป็นเท่าตัวนั่นเองเนาะ เดี๋ยวพิมพ์จะใช้รูปภาพที่ได้ปรับ quality เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะมีความเป็นม้าที่มีความเป็นสีน้ำนั่นเองเนาะ ก็ออกมาประมาณนี้นะคะ ได้แล้วหนึ่งรูปนะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะขออีกรูปหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะทำเป็นแบบเอาเอา background ออกนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ
นะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ซึ่งพิมไม่ค่อยชอบจมูกมัน จมูกมันจะแปลกๆนะคะทุกคน เอ่อ ตรง ตรงจมูกของม้านะ เออ พิมพ์เอาสีออกแล้วมันยังดูแปลกๆอยู่ แต่ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวพิมพ์จะขอปรับรูปภาพนะคะ พื้นหลังนะ เดี๋ยวขอดูพื้น พื้นหลังนะ มีความเป็นสีดำไหม อ่ะ โอเคนะ อ่ะ มันจะออกมาประมาณนี้นะคะ ทุกคน พิมพ์ปรับภาพ ให้เป็นแบบ no background เนาะ แต่ว่าเจ้า อ่า จมูกของม้านะ มัน มันมีความแบบ <laughs> มันมีความนิดนึงนะคะ มันไม่ค่อยแบบเป็นรูปเป็นร่างเท่าไหร่เนาะ แต่เดี๋ยวเราลองใช้ถ้าเกิดว่าเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อตัวสีดำอ่ะ คือจมูกมันจะเติมสีจมูกได้พอดีเลย อ่า เสื้อ เสื้อตัวนี้หรือว่าผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้เป็นสี ถ้าเกิดว่าเป็นสีอื่นๆมันจะเห็นได้ชัด แต่ถ้าเป็นสีดำอ่ะ มันจะไม่เห็น มันจะคุมพอดีนั่นเองนะ ซึ่ง ซึ่งพิมพ์คิดว่า อ่า แบบเนี้ยโอเค ก็คือจะเอา อ่า background ออกนะคะ แล้วก็ออกมาเป็นรูปแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าเสื้อสีที่พิมพ์ใช้พิมพ์จะต้องเลือกเป็นสีดำเท่านั้นนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ อ่า ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเห็นตรงจมูกของม้าได้นะ เดี๋ยวลองดูเป็นสีขาว ถ้าสีขาวเนี่ยมันก็จะเห็นเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเอาลายนี้ไปลงใน Product ใดก็แล้วแต่นะ ดังนั้น Product ชิ้นนั้นจะต้องเป็นสีดำเท่านั้น อย่างเช่นเสื้อก็ต้องเสื้อสีดำ แก้วน้ำก็ต้องเป็นแก้วน้ำสีดำนะคะ โอเค ก็ได้แล้วนะคะ ก็เป็นม้านะคะ อ่ะ โอเคนะคะ อันนี้ เป็น เป็น ทีเชิ้ตนะคะ อันนี้เป็น ทีเชิ้ตนะคะ เป็นไซส์ของ ทีเชิ้ตนะ เดี๋ยวพิมพ์ขอปรับอีกนิดนึงนะคะ ปรับให้เต็มตรงนี้เลยนะ ประมาณนี้ เราสามารถนะคะ ใส่ข้อความหรือว่าตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ได้อย่างอิสระเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับไอเดียของแต่ละคนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการนำ Product ชิ้นนี้ไปอยู่บนเสื้อผ้าหรือว่า Product อื่นๆนะคะ จะออกมาหน้าตาเป็นยังไงไปเลย ไปติดตามชมกันเลยค่ะ เซฟไฟล์ภาพรูปนี้นะคะ หรือดาวน์โหลดออกมานั่นเองนะคะ พิมพ์ก็จะเลือกเป็น พี เอ็น จี no background นะคะ แล้วก็เลือกรูปนะคะ รูปใดรูปหนึ่งนะคะ หรือว่าเลือกรูปที่เราอาจจะนำไปใช้จริงๆนะคะ พิมพ์จะเลือกรูปที่ห้านี้นะคะ แล้วก็จะเลือกเป็นแบบ background แบบไม่มี background นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะไปออกแบบนะคะ บนสินค้าต่างๆนะคะ หรือว่าไปออกแบบบนแพลตฟอร์มต่างๆนั่นเองนะคะ ไปติดตามชมกันเลยค่ะ